ครับกลับเข้าสู่ Music Impression นะครับเบรกที่สามนะครับคุยกับพี่ตู้กันต่อนะครับกำลังมันเลยพี่
ครับผม
ครับเมื่อกี้คุยกันถึงเรื่องอ่าไปทัวร์อเมริกากัน
ทัวร์อเมริกาแล้วกลับมาละ
นะครับแล้วกลับมาแล้ว
ครับผม
ครับ
วัยรุ่นเริ่มตับเล่นเต้นเบรกแดน
อ่าเต้นเต้นตามพี่เลยละ
กระดะ ครับผม
ครับพี่เป็นต้นแบบให้วัยรุ่นสมัยนั้นเลยครับ
ครับ ครับผม
เบรกแดนซ์และสาวบางโพ
ครับ
มันมากจริงพี่เพลงนี้นี่
มันมากครับ
โอ้โหผมว่านี่ทุกงานนะที่มีงานแบบเพลงมันๆต้องมีเพลงนี้พี่
ครับสาวบางโพนี่เป็นเพลงประจำงานเลี้ยงนะครับ
อ่าใช่ครับพี่
งานเลี้ยงไหนไม่มีเพลงสาวบางโพนี่ไม่สมบูรณ์แบบ
ฮะ ใช่พี่
แปลกมากเลยนะครับ
โอ้แต่หาแต่หาคนที่ร้องและเต้นได้อย่างพี่ตู้นี่ผมว่า
ครับ เออ
ไม่มีเลยพี่
คือคือมันยังเต้นได้ยาวนานนะ
อืม
เป็นเพราะผมเล่นกีฬามาก่อนไง
อ่าใช่พี่ตู้ร่างกายยังแข็งแรงมากอะพี่
ครับผม ครับ และตอนนี้ผมก็ยังเล่นกีฬาอยู่
ฮะ
ครับผมตอนนี้ก็มาเล่นกอล์ฟครับ
โอ้โห
ใช้เดินแล้ว
อ่า
ใช้เดินแล้วสูดออกซิเจนเอา
อืม
ครับผม
เพราะนี่เล่นเล่นสามเพลงนี่พี่ตู้แบบโอ้โหยังยังยังได้ยังได้
อ่า อุ้ยยังสบายครับยังสบายครับผ่านศึกหนักมาเยอะแล้ว
ยังได้ <laughs> นี่มี มีมีคอนเสิร์ตนี่สบายเลยพี่อย่างงี้
ครับผม
คอนเสิร์ตนี่ใครติดต่อมาพี่ตู้
อู้ยิ่งเวทีใหญ่ๆยิ่งวิ่งมันใหญ่เลยครับแต่ต้องเตรียมออกซิเจนไว้ข้างหลัง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้วนมาพี่พี่อ้วนคุยกันแล้วพี่อ้วนพี่อ้วนวรุณีเดี๋ยว
อ๋อ เหรอครับ
อ่าเดือนกุมภาพี่
ว้ายดีเลยดีเลย
นัดกันละ เดี๋ยวพี่อ้วนมาฮะ
อ่าไม่ได้ร้องเพลงคู่กันมานานเลย
นี่ อ่าเดี๋ยววันไหนจะจะถ้ามีโอกาสดีผมจะจัด
ครับผม จับจับมาคู่เลยนะ
เจอเลยพี่อ่า President แล้วก็พี่อ้วนพี่ตู้นี่ตำนานแล้วพี่
อ๋อ ครับ เพลงยุคนั้นเลยนะ
ยุคนั้นเลยครับพี่
เด็กฮาร์ดฉันไม่สน
<laughs> พี่ตู้เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้นิดนึงพี่อ่า
ครับผม
Music Impression
ครับ
ของพี่ตู้เนี่ยพี่ตู้
Music Impression
อ่าลองลองอธิบายให้เราฟังหน่อยครับ
ครับผม
ความเป็นความประทับใจในดนตรีของพี่ตู้เป็นยังไง
โอ้ความประทับในใจในดนตรีของผมนะ
ครับ
ผมนี่ประทับใจและชอบใจ เครื่องดนตรีทุกชิ้นในโลกนี้เลยครับ
อืมครับครับ
ครับมันเพราะมากเลย โดยเฉพาะตัวโน้ตเนี่ยผมประทับใจมาก คนเราคิดมาได้เนี่ยนะ
แค่สิบสองตัวโน้ตเองนะพี่
ครับผม
ครับ
สิบสองตัวโน้ตเหรอ
สิบสองตัวโน้ตครับมีแฟลต
โดเรมีฟาซอลลาซีโด
เจ็ดเจ็ดตัวโน้ตครับ ก็มี flat sharp ห้าตัวห้าตัวก็สิบสิบสองตัวครับ
แล้วก็ flat sharp อีกสิบสิบสองตัว คิดดูดิครับโน้ตสิบสองตัวเนี่ย มันเล่นกว้างเล่นเล่นกระจายกันไปไม่รู้
ครับ ใช่ครับ
เป็น
นับ
เนาะเป็นแสนเป็นทั่วเป็นล้านเพลงอะนะ
นับไม่ถ้วนเลยพี่ ครับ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  ครับ
เล่นกันไปได้คิดดูดิ
ครับครับ
นี่คือความประทับใจและความมหัศจรรย์ของดนตรีที่ผม
ครับ อืม
ผมชอบมากเลยครับนี่แหละครับ
ครับ อืม
นี่คือความประทับใจผมประทับใจในตัวโน้ตสิบสองตัวนี้มาก
เยี่ยมเลยพี่ ครับเป็นเรื่องมหัศจรรย์พี่
มหัศจรรย์ครับ
มหัศจรรย์ของชาวโลกเลยนะ
คิดให้ลึกคิดดูสิครับ
ฮะ
มันมหัศจรรย์จริงๆตัวโน้ต
ใช่ใช่พี่
สิบสองตัวแค่นี้
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
มันนะ มนุษย์เรานี่โอ้ร้ายมาก
ครับ
เพราะมันเพราะเครื่องดนตรีทุกชิ้นมีความหมายหมด
ครับครับ
ครับ
แล้วพี่ตู้อยากฝากผลงานเพลงหรือว่าผลงานตอนนี้พี่ตู้มีอะไร
อ๋อ
อ่าเผื่อฝากให้แฟนๆ
ครับผม
ตอนนี้มีอะไรบ้างครับพี่ตู้
ตอนนี้ตอนนี้ผมก็ทำเพลงใหม่ไว้สองเพลงนะ
ครับครับ
เอ่อบริษัทโอมหารวย ให้ผมให้ผมไปร้องให้เขาหน่อย
ครับ
ชื่อเพลงเอาเมียไปเข้าไฟแนนซ์
อ่าเอามีว่าไม่นั้น
เอาเมียไปเข้าไฟแนนซ์ นะกลับไปไปอินเดียสองเพลง
ครับพี่
ครับเอาเมียไปเข้าไฟนั้นเอาเมียไปเข้าไฟนั้นได้สักแสนสองแสนก็ยังดีแล้วเอาไปดาวเมียใหม่ แล้วเอาไปดาวเมียใหม่ถ้าเป็นไปได้มันก็คงจะดี
ใคร โอ้โห
นี่ครับนี่ครับอัดไว้ละอัดไว้ละเดี๋ยวกำลังจะแต่งเสียง
เอาไปละ แต่งเสียงฮะ
นะแต่งเสียงครับ
เร็วๆนี้ได้ฟังกัน
ครับผมเอาเมียไปเข้าไฟนั้น
นะครับ <laughs>
ครับผมก็เบื่อ
เฮ้ยชีวิตชีวิตจริงทำได้ไหมพี่
ครับผม ชีวิตผมทำไม่ได้ครับเออว่าไม่งั้นคอขาด
<laughs> ทำก็ <laughs> อาจจะเสียชีวิตได้
อาจจะเสียชีวิตได้นี่ต้องระวังต้องระวัง
โอ้ยตู้มันมากพี่วันนี้โอ้วันนี้พี่แบบทำให้บรรยากาศของรายการเราคึกคืนสนุกสนาน
ครับผม ยินดีครับผม
โอ้พี่ตู้เดี๋ยว
ครับ ตู้ไปที่ไหนที่นั่นต้องมันครับ
โอ้โหพี่นี่ผมมีผมมีรูป
โอ้บ้าบ้า โอ้โหถ่ายสดเมื่อกี้เลยเหรอ
ใช่ครับพี่
มา
ให้พี่ตู้เซ็นหน่อยครับพี่
ครับผม
โอ้เซ็นที่ระลึกหน่อยครับพี่
ได้ครับได้ครับนี
อ่าพี่ตู้เซ็นไปที่ระลึกผมหน่อยครับ
่ โอ้ยินดีครับผม เอาตรงนี้เลยนะ
ได้เลยครับพี่ได้เลยครับ
จะ นี่ โอเค
โอ้โห เยี่ยมครับพี่ตู้ครับ โอ้ประทับใจมากครับวันนี้น้องๆทุกคนทีมงาน
ครับ ครับ
มันมากๆพี่บอกเลยว่ามันมากๆครับเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องเชิญ
ยินดีครับผมขอบคุณมากครับ ครับ
หลังจากพี่อ้วนต้องมีพี่ตู้พี่อ้วนมา
มันมันอีกนะ
มาเอาประชันกันในรายการเรา
เอาเพลงยุคเจ็ดสิบนะ
ครับพี่แน่นอนพี่
เพลงยุคเจ็ดสิบมาอีกนะ
แน่นอนครับนะครับนั้นเดี๋ยวทิ้งท้ายไว้หนึ่งเพลงพี่ตู้เพลงอะไรครับพี่ตู้
ครับ อ่า เพลงนี้ทุกวัดต้องเปิด
โอ้ถูกว่าต้องเปิดครับพี่
บ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อปรึกษาหารือไม่ต้องเสียสตังค์เด็กวัดครับผม
ครับเด็กวัด ครับรายการต้องขอบคุณพี่ตู้มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
ฟังเพลงพี่ตู้กันนะครับแล้วกลับมาพบกันเบรกที่สี่ครับ
ชู วิ อ้าว บ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อปรึกษาหารือไม่ต้องเสียสตังค์เอ้าบ้านก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อปรึกษาหารือไม่ต้องเสียสตังค์ บ้านผมไม่ไกลไม่ไกลอยู่นู่นยังไงที่หลังตึกแถวลึกเข้าไปใครเห็นรีบแจวต้องเห็นกันแน่วัดดอนสิ ตื่นเช้าแล้วมาตอนไก่โหรีบหิ้วไปโตตามหลังหลวงเป้ฮัสโนนวกออกซอยเนี้ยเป็นอย่างนี้ทั้งปีแล้วไม่มีเปลี่ยนแปลงเชิญครับแล้วคุณลุงคุณป้าขอเชิญท่านมาอย่าเพิ่งนายแดงของสดของข้าวของแห้งรวมทั้งข้าวแกงก็ใส่บาตรด้วยกันเศรษฐกิจจะเป็นยังไงช่างมันคนจนเหมือนกันไม่ต้องไปหวั่นผู้ใด ความสุขมันอยู่ที่ใจมันทำบุญไว้ได้สบายภายหน้าเอาเร็วรีบลุกขึ้นมาหุงข้าวหาปลาใส่บาตรด้วยกันเอาบาตรก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อปรึกษา เอาว่าบาตรก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อปรึกษา พอถึงวัดรีบจับสำรับหลวงพี่ขอรับผมเหนื่อยเป็นบ้าไข่เค็มเก็บตุนมาครบโหลคราวหน้าใส่ตะกร้าไปขายได้เงินเก็บเอาไว้ใช้ตกเย็นเมื่อไหร่ได้เรียนหนังสือมาศึกษาวิชาฝีมือให้โลกกำลือประตูคือเด็กดีเอ้ามาทำไมต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อปรึกษา ไม่ต้องเสีย เอ้าบ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อปรึกษา ไม่ต้องเสียสตางค์สโล หลังใหญ่ไม่ใช่บ้านใครกุฏิวัดยังไงเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อนพ้องกับพี่น้องมากมายเข้าแถวเรียงรายร่วมใจสามัคคีเสื้อขาดกางเกงปากคนทนแดดทนฝนรองเท้าก็ไม่มีวันเกิดมาจากที่วัดเสพวกเรายินดีจะให้มีทุกวัน ชีวิตเราสุดแสนรันทดบางครั้งโกรธท้องแห้งเหมือนกันนะโอ้ยหิวปลายคิดว่าชนกันบางครั้งอวบอันอิ่มกันบรรทไทยถ้าคนมาช่วยในวัดให้รอดตายช่วยคนมากมายให้ได้ดีไม่ได้ดี บางคนเป็นรัฐมนตรีอดีตของท่านี้เด็กวัดธรรมดาผู้ปกครองแล้วก็คือหลวงตาฝึกสอนวิชาพัฒนาบ้านเมืองเอ้าบ้านก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อปรึกษา ต้องเสีย บ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องเสียเอ้าบ้านไม่ต้องเช่า ข้าวไม่ต้องซื้อปรึกษา ไม่ต้องเสียแล้วบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องเสีย แล้วบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อปรึกษาไม่ต้องเสียแล้วบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องเสียสตังค์